สาธุนะกันโมกันคุกันภากันยะกันคณะคณากันนิกนีกนึกกนือกนุกนูกเนกโนกไน
ยันต์เก้ายอดหรือเรียกอีกอย่างว่านวหรคุณแปลว่าพระพุทธคุณทั้งเก้าหมายถึงคุณวิเศษของพระพุทธเจ้าทั้ง9ประการซึ่งแสดงให้เห็นในรูปของยอดแหลมทั้ง9ยอดถอดมาจากบทสวดอิติปิโสเป็นยันที่มีพุทธคุณและยังเป็นยันที่นิยมในหมู่นักรบสมัยโบราณ ถือเป็นยันที่นิยมสักกันมากและยังถือว่าเป็นยันครูเน้นหนักไปทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดและป้องกันศาสตราวุธทั้งหลาย มักเป็นที่นิยมของผู้ที่เริ่มสักยันต์ใหม่ๆผู้ที่ได้รับการสักยันต์เก้ายอดแล้วจะต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมและต้องหมั่นทำบุญอยู่เสมอ ยันต์เก้ายอดถือว่าเป็นยันครู เมื่อในสมัยอดีตนั้นถ้าหากใครที่คิดจะสักยันต์อื่นท่านต้องลงยันต์เก้ายอดก่อนเพราะถือว่าเป็นยันครูซึ่งเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับท่าน เมื่อสักยันต์ครูเสร็จสิ้นแล้วยันต์อื่นๆถึงจะลงได้ แต่ในปัจจุบันนี้ก็จะมียันต์ครูของแต่ละสำนักไม่เหมือนกันบางสำนักก็ยัน5แถวยันพระเจ้า5พระองค์ยัน8ทิศยันเกาะเพชรเป็นต้น อันนี้ก็แล้วแต่สำนักไหนจะนำยันนั้นเป็นยันครูแต่พึงประสงค์ไว้เลยว่ายันครูมักเป็นยันแรกที่อาจารย์ท่านสักลงไปให้แต่ปัจจุบันนี้ก็มีบางสำนักสักยันต์ตามที่ผู้ขอสักขอไว้ว่าอยากสักยันต์ไหนก่อน ท่านก็จะสักตามคำขอหรือตามแต่สมควร การสักยันต์นั้นมีเรื่องราวที่ถูกบันทึกและสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ พบเห็นอยู่ทั่วโลกแต่จะแตกต่างกันไปตามความเชื่อและวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาค ซึ่งในสมัยโบราณนั้นมีเหตุมาจากความเชื่อและความศรัทธาเลื่อมใส เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นสัญลักษณ์ของเผ่าต่างๆในสมัยโบราณมักจะทำการสักยันต์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจมีความเชื่อมั่นศรัทธาเพื่อให้เข้มแข็งมีปาฏิหาริย์โดยใช้ไสยเวทสำลิดผล คือยันต์ที่สักไว้บนส่วนต่างๆของร่างกายโดยมีการเสกเป่าอัญเชิญครูบาอาจารย์มาคุ้มครองรักษากำกับไว้ทุกครั้งที่สักยันต์ การสักยันต์ผู้สักต้องมีความเคารพศรัทธา เชื่อฟังปฏิบัติตามคำสอนของครูบาอาจารย์ และมีคุณธรรมประจำใจ ปาฏิหาริย์เกิดจากศรัทธา ความเจริญก้าวหน้าเกิดจากคุณธรรม การสักยันต์นั้นเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้เพิ่มขึ้น และมีการระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทยันต์นั้นให้แก่เรา คนที่เคารพเชื่อฟังปฏิบัติตามคำสอนของครูบาอาจารย์อย่างเคร่งครัด ยันต์นั้นถึงจะมีประสิทธิภาพต่อตัวผู้สักยันต์นั้นๆ จงหมั่นรักษากฎระเบียบของสำนักสักยันต์ที่ท่านสัก สร้างกุศลความดี นึกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านประสิทธิ์ลายยันต์นั้นให้แก่เรา ชีวิตเราก็จะพบเจอแต่เรื่องที่ดี กราบสาธุ สามแพร่ง Channel